ได้ของกลับบ้านเพียบเลย
เต็มตัวเลย
บอสแม่งโคตรป่วน
กลายเป็นจอมเวท วอลล็อก
เสกอีกสักทีหนึ่ง
สุด
ตรงไหน <laughs>
<laughs>
เสกลงน้ำปลามันจะตายไหม เสก
นะลองดูสิ
เสกไม่ได้วะ
อืม
คือไม่ใช่ไทเดน
เสกได้เฉพาะบนพื้นว่ะ
อยากให้ปลาเด้งต้องใช้ตีศูนย์
ที่ศูนย์บอสปูนะ ที่ชนะแล้วก็ยังไม่ได้ทันคราฟเลย
ใช่ ใช่ จะมาเลยปะ
เอาดิไป
แต่แล้ว
ทัช
ไป หลอนเลยมาถึงหลอนเลย
ไงอยู่กับแบ็ค
นอนก่อนเลยนอนไม่ได้
เฮ้ยโดโด โดโดหลุดออกมาจากกล่องได้ไงวะ
กูบอกแล้วก็สภาพนั่นแหละ
แล้วกูจะเปิดกล่องยังไงอ่ะถ้าไม่ฆ่ามัน
เปิดได้ไม่ใช่เหรอ เปิดไม่ได้ว่ะโดนบั๊ก
กูคลิกไม่ได้อ่ะ รอรอรอมาหลับก่อนแล้วได้
ร้อน ร้อนแล้วนอนไม่ได
คือหลอน้ ก็นอนเต็นท์ข้างๆไปก่อนสิ
อ๋อเออมันเช้าอยู่
มันเช้าอยู่นี่
กดผิดเต็นท์ <laughs> ต้องตีกระต่ายอีกไหมอ้น
นี่สิ เดี๋ยวกูหาทำเข็มฉีดยาก่อน
ทำไมมันเดินไปทางขวาหมดเลย มันหันหน้าไปทางขวาหมดเลย
กินอะไรสักอย่างอ่ะ คือแม้แต่เบอร์รี่ที่ยังอยู่ในต้นมันก็เดินไปกินเว้ย
รำคาญกระต่ายกู Meteor Strike มันเลยใช่ไหม
<laughs> บ้านมันจะแตกด้วยไหมล่ะ
ก็มันหนีกูว่ะ
อืดซัดไปเลยอย่างนั้นน่ะ
ออกกลับมาแล้วก็ซ่าเลย โอเคได้มาสองอันอ้น
เยี่ยม
นี่คือ Meteor Strike ก็ตายไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> อดทนอย่างใจเย็นต่างหาก โอ้ย
ว่าแล้วก็ควักกระถางขึ้นมา
เอ้าทำไมเรามายังไม่ครบอ่ะ
ไปไล่บับคืนที่เดิมก่อนคืนตู้เย็น
เออขอเติมได้แบบหน่อยสิ
ไปหมดวัน
อืม
ก็พอสำหรับวันนี้
สี่ ดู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 
ถ้าเล่นคนเดียวมันจะตียังไงวะ Maxwell
ดูสิไม่ฮิตเหรอกว่าจะตายไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ใช้เคียวยันคาวเลยเนี่ย เอาไว้ทำอะไรได้
ไม่เห็นเขียนบอกอะไรเลยอะ
Has a case of full science คืออะไรวะ ใส่แล้วครับได้หมดอ่ะ ก็ไม่ใช่
ก็เป็นไปได้นะ
มันไม่ ไม่ใช่ กูใส่แล้วก็คราฟไม่ได้เนี่ย
ฝีมือไม่ถึงหรือเปล่า
อ่อนแอ
เดี๋ยว
เสือตุ้นปันหมวกพึ่งนี่ดิ ให้มันเหมือนกัน จะได้เก็บรวมได้
ไหน พัด อยู่ที่ใด อ๋อ เห็นแล้ว แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย Abigail Flower มันก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยนะปุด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 เนี่ยนะ
กูรอจับบักโจโจ เออ กูรอจับมันอยู่เนี่ย
ปุดปุด เอ่อ ในตู้นี้มีแต่เมลอ่ะ
ในในนี้มีแต่เมลแล้วอ่ะ
พวกมันหันหน้ามาหาตัวเมียที่โผล่ออกมาแน่เลย
ไม่ตัวเมียอยู่กูสองตัว
เนี่ยตัวเมียอยู่เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย
ไม่มันไม่หามันไม่น่าจะ ขนาดนั้นหรอกมั้ง หรือมันกระเฮี้ยนกระหือรือเหรอ
หยุด มันขนาดนั้นเลยแหละ
เดี๋ยวค่อยจับตัวเมียแล้วก็ไปจับตัวผู้ใหญ่คอกซะ จับแล้ว
ไหนเกียวยันคาว
เชียวเย็น
อยู่ไหนวะ ใส่ปุ๊บ ไม่เห็นทำอะไรได้
อ้าวแล้วทำไมอันนี้จะเน่าแล้วอ่ะ
อะไร อะไรเน่า มันคือ Blossom Bread คืออะไรวะ
มันก็เป็นแค่ดอกไม้นี่
ไรประโยชน์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเปล่าประโยชน์
ก็น่าจะเป็นอย่าง
บูดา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 
อืม
What the fuck
อืม
ดูโจโจมากเกินไป
อืม
<laughs>
ทำอะไรได้อะ City Hammer ว่ะ
จุดทุบแล้วจะมี
อืม
city โผล่ขึ้นมา ทุบดิ ทุบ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  อ่ะ ทุบทุบ
อืม
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
City Hammer ว่ะ
City Hammer
โอเคไว้
มัน
ของในตำนาน
สิ่งที่เราตามหาก็ได้ค้นพบแล้ว
แล้วมันมาจากไหนเนี่ย
ค้อนแบบ ครับจากไอ้นี่แหละกูเห็นกูเลื่อนดูไงตะกี้มาเห็นมันเป็นอันเดียวที่ไม่ใช่บ้าน
อ๋อครับจากเรื่องนะ ชืด ของเทพ City Hammer ว่ะ เยี่ยมไปเลยอ้น
Judgment Hammer
เราสามารถทุบแรมได้แล้ว
ลุงลัง
ใช้คาถาไฟดีกว่า
Meteor Strike เหรอ
วอลล็อกจงเจริญ
อืม
คลิกขวาแล้วบวกเลย
อย่าบอกนะว่าตัวเข้าไปแล้วเกมไม่เพลย์อีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยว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 มันมาเยอะเกิน
ไม่
ฮัลโหล
คุณมี Meteor Shower ก็สาดไปดิ
เดี๋ยวคาถากูดาว
อ้าวสรุปปล่อยบีมเป็นแล้วเหรอ
ไม่บอสของใหม่จากบอสอ่า
เดี๋ยวมันไหม้ว่ะ
บอส
โอเคไม่ไหม้ละ
บอสแม็ก Maxwell ใช่ไหม
เอ้า
อืม
ใช่
กระต่ายมาช่วยตีเฉย
บอสแม็กเวล
ดีละ
ไปตี Maxwell มาแล้วแล้วมัน drop ของมา
มันเป็นอาวุธใน
เดอะกอ
ในโหมดตีบอสอะ
อืม
สรุปเราได้ใหญ่ไหม ไม่ได้ เฮียรังเลยก็ได้
อ้ามเดี๋ยวมันมาแล้วลงเลย
Meteor Strike โอ้โห แรงอยู่นะ
ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ
มันโดนแต่โดนไม่ครอบคลุม มันมี delay ในการไล่
โอ้
มีคนตายไหม
เกาะแตกเกาะแตก
What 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 what
What the heck ไม่เยอะไปหน่อยเหรอเพื่อน
what
ไม่เยอะไปรอ
แป๊บนึง เยอะ
ไม่เยอะไปหรอก
เดี๋ยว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  กลับ
เก้นไม่มีเกาะ
เข้าไปได้แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
เอ๊ะยืนอยู่เฉย
วิ่งแตกไป วิ่งวนให้ไงกูวิ่งวนให้
หาเก้น ฝั่งนี้ เดี๋ยวโดนกัดหนึ่งทีนี่เก้นแววเกาะก่อนไหม
โอ้ยไล่ไม่ทัน
มาแล้ว ฮัลโหล
ขอขอขอที่ฮิวเลือดหน่อยก็ได้หรือว่า
เออเกาะอยู่เนี่ย
หรือว่า
คือแหลกสุดๆไปเลยน่ะ
เฮ้ย ทำไมมี Snap Tooth ออกมา มันมาจากไหนไม่รู้อะ
ฮะตรงไหนเหรอ
มันจะเข้าไปกัดดอยๆเนี่ย เห็นปะ
ฮะมันโตมาจากไหนเนี่ย
มันโตมาจากพื้นนั่นแหละ
ฮะ
ดอย
เฮ้ยทำไมมันตีแรงจังวะ
คือดอยดอยก็น่าโง่มาก ดอยดอยน่า
กูมี
ดอย
โง่มาก
กูมีตัวคูณไง โอ้ย แต่อย่างงี้คูณไม่ไหว
มันตีร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ๆโว
ใช่
้
เดี๋ยวนะทำไมมันถึงคูณเนี่ย
มีเนื้อสักสามไหม
โอ้ย จะไล่ ไล่ไม่ทัน
คุณมีเนื้อสักสองไหม
เนื้ออะไรปีศาจเหรอ กูจะตายแล้ว
ใช่ มีเนื้อปีศาจสักสองไหม
มี กู drop แล้ว มันจะกินแล้วอ้น
อ้า
นี่ไงล่ะ ของจริง
อ้าวเฮ้ย
ฝืนอยู่ตั้งนาน
ยิบหายแล้วกูแปลงร่างมาแล้ว
ไปไปไปอ้น
วี
อุ้ย เหลือเลือดยี่สิบ
โอ้ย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 แลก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 มันเยอะไปมันเยอะไปมันเยอะไป
อ้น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 
มันเยอะไปไอ้ต้นช่วยกูด้วย
อ้น
<laughs>
เนี่ยเอาอาบิเกลมาก็จบแล้ว
นี่มันควีน
ดอยดอยกูโดนดอยดอย
พวกดอยๆมาทำไมนี่อุ้ย <laughs> ตัวนี้ไปไป
ลืมลืมดูว่ามีดอยดอยอยู่นะ
แมงมุมเพียบเล ยกูเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ย ทำไมมันออกมาตรงนั้นวะ มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเยอะขนาดนั้นสิ
กูไม่รู้
คือกูเพิ่งพุ่งเข้ามาเองอ้าวดอยดอย
โอ้ย
โดนกินไปแล้วเหรอ
ดอยดอยเดินอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอขอขอบัฟหน่อยขอบัฟเลือดหน่อย
ใครก็ได้ ก็มันเริ่มกินแล้วดอยดอยมันเริ่มกินแล้ว
กูกูบัฟเลือดอยู่แล้วเนี่ย
มันเริ่มกินแล้วฆ่ามันฆ่ามันไม่ก็เก็บมันไป
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายแหละ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เออ
กูตายแล้ว
ฆ่าไม่ได้
โดน
กูตายแล้ว
เพื่อน
ตายกันหมด
มันเยอะเกินไป
เพื่อน
กูไม่เข้าใจว่ามันมัน
ทำไมลงไปอยู่วะครับ
มันมาได้ยังไงวะอยู่ดีๆกูก็อยู่กลางดงตีน
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
What ของอยู่ข้างใน
แล้ว
นะคุณเดี๋ยวกูพาเข้าไปเอาให้กูกลับคืน
มันกลับหมดรังยังล่ะ
สู่กายหยาบก่อน
บอสยืนอยู่ที่ศพกูเนี่ย
ฮะ
ไม่เอ้ยเลยกูมีห้าสิบเองเฮ้ยกูไหลไปไหนอะเฮ้ย
ไม่ ไม
ลื่น
ไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตกน้ำตายเหรอ
่ อย่าอย่าชนกระดูกอ้นอย่าชนกระดูกระวังกระดูก โอ้ย
กูพยายามอยู่
ชุบชีวิตกันหมดแล้วเหรอ
อ่าฮะ
เออเดี๋ยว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 
วิ่งไปเอาอันนี้มาให้
กูไม่มี
โอ้ยกระดูกจริงๆด้วย
ไม่มีอาวุธ กูไม่มีอาวุธ
โอ้ยต้นไม้
ขอหยิบ halberd มาก่อน อ๋อหยิบไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย ทำไมมันตามแต่กูเนี่ย โอ้ย
ชิดตุด มึงยึกหลบ
มันตามแต่กูเนี่ยไม่ตามคนอื่น
วิ่งตรงตรง
เอ้ย
โอ้ยชนบ้าน โอ้ยชนบ้านพัง
เรา เราแป๊บเพื่อนกูกำลังเก็บของ
กูชนบ้านจะตายพังไปแล้ว
โน
เหี้ยมันมาจากไหนอีกเนี่ย อืม
หาต่อช่อง
มันออกมาจากตัวแม่มันไง
โอ้ยเดี๋ยว กูจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย ขอไล่บัฟก่อน
โอ้ยทำไมมันไปคนละทางวะ
เอะ วิ่ง
คือคลิกทางหนึ่งทำไมมันพุ่งไปอีกทางหนึ่ง
ทำไมมันตามกูจังเลยวะ ไป ไล่เวท
ฮิว
โอ้ย
ฮิว
คือกูไม่มีของฮิวกูจะ เอ้ยเยี่ยม
เมเทโอลงมาสิ
ตรงนี้เลยเหรอ
เออตรงนั้นแหละ
นะทำไมล่ะ เห็นนะ
สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบก็ดีนะ
ก็ถ้า เอโอ
โอ้โอ้พอละกูหนีละกูไม่ไหวละ
อีมันก็โอเคอยู่หรอก โอ้ย มันตันล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวใครมีอาหารบ้างใครมีอาหารบ้าง ไม่เป็นไรกูเก็บแครอทตรงนี้กินก็ได้
โอ้ย มันตามกูอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่าลากมาใกล้กู กูสิ้นเนื้อประดาตัวไอ้เหี้ยมันแดกหาง กระต่ายไปแล้ว What the fuck
ต้องตีบอสอะไม่งั้นแมงมุมก็ออกมาเรื่อยๆ
เออมึงต้องตีบอลเดี๋ยวกูไปเก็บของคืนก่อน
โอ้ยเกาะแตก ใส่เกาะนี้เลยก็ได้วะ
ชึบชึบชึบ ชึบ
โอเคตายหนึ่ง
ชึบชึบชึบ เฮ้ย
โอ้ย
What What
ลากลูกไปให้อาบิเกลช่วยตีก็ได้นะ
โถ่เอ้ย
เชื่อ
มันก็แค่นี้เอง
แค่นี้เองอะไรโอ้ย
เลือดเลือดแค่นั้นนี่คือ ช่างตาผีใครวะ
อ่ะกูหลอน กูไม่อยู่แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว
อะไรโอ้ถึกมาก ไปเคลียร์ให้หมดเลย
ดอยๆอยู่ตรงนู้นเนี่ย
เออฆ่ามันดิ ตัวผู้เรามีเยอะแล้วอ่ะ
ตัวเมียเขามีเยอะแล้ว
ตัวเมียไม่เยอะมีสามตัว
เอ้า สามก็น่าจะ ไม่พอหรอก
ประเด็นคือน้องหน้าโง่มากอะ
เปิดอัลติเมท
น้องแบบโง่มากไม่ไหว
ผลประกอบการเป็นอย่างไร
เฮ้ยเฮ้ยอบิเกล
เจ็บ
มีกระต่ายเข้ามาไล่แทะ
ผลประกอบการคือเจ็บตัวและล้มตาย <laughs>
เออหิวหิวหิวไม่นะเอาผักมา
อ่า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  กินเลย
กำลังจะมีคนหิวตาย
กินเลย
อืม อืม
หอก หอกใครวางอยู่ที่พื้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาสร้อยมาแล้วก็ทิ้งสร้อยไว้งี้เลยเหรอ
เอาทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ดีหรอก
อ่ะอ่ะดีนั่นแหละเอาไว้นี่แหละเนาะ
เผื่อ
ทิ้งไว้เลย
เผื่อเราต้องมาสูญเสียแถวนี้อีก
สูญเสีย
โอ้นี่คือขนาด tier หนึ่งนะเว้ยสัตว์ นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะนี่ tier หนึ่งนะ
อันนี้คือแยกตัวผู้ตัวเมียไว้เหรอ
โอเค
ตอนแรกมันเยอะไปอ่ะแต่จับมันรวมกันสักคอกหนึ่งก็ได้
กู ต้องการเข็มฉีดยา
เข้าบ้านไป
เข้าบ้านไปทำสิ <laughs>
หายไปกี่ต้องใช้กี่หลอดวะเนี่ย
คือเราเอาตัวเมียไปใส่ในกรงตัวผู้ตัวเดียวได้ไหม
กี่เข็ม
ได้
เออมันดูแปลกๆเนาะ
มันก็จะ แปลกๆนิดนึงแต่ก็ได้ นี่เนี่ย ตูนมึงต้องสร้างไอ้นี่
โอเค กูต้องพกคาถาพวกนี้ไว้อยู่ไหมเนี่ย
มึงต้องมึงต้องสร้าง ไฟคืนจากครั้งที่แล้วที่มึงทุบไป
กูทุบเหรอ
ใช่
ไปไหนวะ ไอ้แรมมานะ
ใช้ City Hammer ทุบทิ้งไป
งั้นเอาไว้ตรงไหนอ่ะ ไว้ตรงนี้เหรอ
ตรงตรงนี้ก็ได้มั้งขอบขอบก็ได้
ตรงนี้ก็บังนกอีกอ่ะ
เนี่ยขอบขอบเนี่ยก็ได้
เออขอบขอบก็ได้
เฮ้ยเสียงแม่งมาถึงตรงนี้เลยวะ
ไก่ขัน
โอ้เป็นควันขโมงมันปั๊ม
มีหินปะเนี่ย
หินแบบไหน
ร็อก
รีสิบหก
ไปสาม
มึงขี้เกียจเข้าไปเอาใช่ไหม
ใช่ <laughs>
<laughs>
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าใจเย็นเพื่อน
สุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายเราก็มีบ้านไม่ต่างจากถังขยะ
ถ้าเข้าค่อยแบบจำเป็นจริงๆไง ไหนว่าแรมโพสกู
สุดท้ายบ้านเราก็ไม่ต่างจากถังขยะสินะ
ใจเย็นๆก็เอาไว้เก็บของไม่งั้นรกกว่านี้
อืม
ลงกว่านี้
ก็เหมือนเดิมนี่แหละ
อ่า
เฮ้ยตุนช่วยด้วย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 
What
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
ลอง
อะไรมะพร้าวบอสมะพร้าวเหรอ
มะพร้าว
มะพร้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลองโยนมะพร้าวใส่ด้วยนะประเด็นอะ
ปอดกินให้ชื่นใจก่อน ไปอ้น
ตรงนี้มันจะมีควีนสองตัว
ไม่ไม่ต้องมาไปอ้นเลยกูจุกอยู่เนี่ย
นะตรงนี้คือตรงไหนเนี่ย
มัน
อ๋อด้านล่างนั้น
Let's go
สะอาดกูว่าเดี๋ยวไฟไหม้ไฟจะไหม้หรือเปล่าตุนไฟไหม้ไหม
ช่างมันเถอะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่มันเป็น
อ๋อ
damage อย่างเดียว
อ๋อข้ามันโอ้ข้ามัน
เจ็บอยู่นะ
เจ็บเจ็บพวกเหี้ยนี่ตีเจ็บยิ่งหายเลยตุนไหวเหรอแทงเลยเหรอ
ไหว
ได้
อุ้ยทีละครึ่งหลอดอยู่นะทำไปเล่น
อ่า
อืม
โอเคเรียบร้อย
เอ้ยมะพร้าวเต็มไปหมด
เอาไปทำอะไรได้
กิน
ปืนใหญ่
ปืน
ลูก
ปืนใหญ่และอะไรนะกระชังปลา
แต่กูเอาไม้ผีไปทำดาบได้ และชุดเกราะ
นี่ทุกคนดูทุกคนดูดิ
ไหนดูอะไร
กุ้งมันบาจากันอะ
ไหนบัจจะ ไหนบัจจะ
อ๋อ มันกำลังอยู่กำลังสั่นอยู่
มันแปลกแล้วมันไม่มีน้ำมะพร้าวอะมันเป็น signature ของมะพร้าวเลยนะ
อ๋อเออว่ะ
นั่นน่ะสิเนาะ
อืม
อ่าว่าแล้วก็เดี๋ยวลงไปเปิดน้ำมะพร้าวกินในตู้เย็นดีกว่า
อ้าว
What?
เฮ้ย วางได้เว้ย
เดี๋ยวนะ
เกือบ
เดี๋ยว
มีอะไรลืม
สร้อย ใครเอาสร้อยไป
อ่าเอากลับมาวางไว้ที่บ้านแล้วเกน
อ้าว
โอเค สว่างหมดแล้วปะ สว่างอยู่ สว่างอยู่ ไม่ได้ ไม่โดนชาลีทำร้าย
แสงมันดูสลัวสวยดีแฮะ
เอ่อหมามา
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
เอี้ยนหมามา ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยิน
ได้ยินเสียงหมาปะ ถ้าได้ยินก็
เอฟวี่เลือดบักอะเลือดศูนย์อยู่เลย
ขอให้โชคดี
ห้าศูนย์
เอ่อเกนไม่มีเกาะ
อ้าวกลับมาแล้ว
ไม่มีอะไรดังนั้น
อ่า
เดี๋ยวเอี้ยน
มานี่เกนเกาะอยู่ข้างนอกนี่
อ้าย
เกาะเกาะเก้นเกาะซ้ายมือหมามันจะเป็นปีศาจเหมือนกันมันจะมาเล็งกันเยอะๆทำไมเนี่ยเออ
หมดแล้ว
โอเคเคลียร์
คืออาบิเกลโนโยดไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันไม่ตีอะไรแล้วเหมือนมันบั๊กอะเลือดศูนย์ตลอดเวลา
อ้าว
อ้าว
งั้นก็เก็บเก็บไปก่อนได้ไหม
unsummon กับ เก็บไปได้ไหม
เรียกกลับได้ไหม
เออ
แล้วถ้าเรียกขึ้นมาใหม่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเลือดมาแล้ว
โอเค
ว่าแล้วก็หวดใส่อาบิเกลไปรอบหนึ่ง
<laughs> ยังไงต่อดี
ยังไงต่อเหรอ เราได้หัวใจมาแล้วเนาะ
มอดพึ่งใช่ไหม
เออวัดพึ่งแล้วเดี๋ยวลงถ้ำไหม
ใช่
อืม
คือต่อให้
อ้นมีอาหารกระต่ายเยอะพอครับอีกหรือยัง
ไม่มี
ใช้แรงคนเนี่ยแหละเท่าที่มีตอนเนี้ย
มัน มีแค่สองไงตอนนี้มีแค่สองก้อนเพราะว่าบ้านหนึ่งกูเผลอชนแตกไป ไอ้นี่มันเกิดมาอีกแล้วอ่ะ
ตัวหนึ่งแล้วเหรอ
ดอกไม้เนี่ย
อืมกูต้องไปเก็บพาพิรัสเพิ่มนะเนี่ย
สองตัว
เฮ้ยอะไรอะอันนี้อะไรอะ
แบบไงเดี๋ยวก็เอมงั้นเดี๋ยวเราคงต้องลงไปเอาป้อมมาสักตัวหนึ่งเนาะเอามาตั้งเอาไว้
ก็ได้
ป้อมมันมีหลายตัวได้ด้วยเหรอ
อืม
ใช่เราก็
เออ
reset ใหม่เรื่อยๆ
ได้
reset ถ้ำ
เอ้ย
อ๋อ
รีเซ็ตแรด
เอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้อะไร
ไอแพลนหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ต้นไม้ไหนกัน
ต้นไม้กินคนอ่ะ
อ๋อ
ไหนอ๋ออันนั้นนะนะ
เออ
นี่มันต้องมาเคลียร์เรื่อยๆเนี่ย
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยคุณ
น่าจะสปอนจากพื้น
อ๋อ
พื้นไอ้นี้เหรอ
อืมพื้นนี้มันสปอนได้ แต่ถ้าไม่ใช่พื้นนี้ก็ปลูกกาแฟไม่ได้ใช่ไหม
ได้สิ
ใช่
ได้ด้วยเหรอ
มันมันมีพืชอีกอันหนึ่งปะ
เอิญขุดพื้นออกดิเราปลูกกาแฟลงพื้นไปแล้วอ่ะ
ปลูกเสร็จขุดออก
เออ
มันจะโตใช่ไหม
ไม่มันต้องปลูกกับพื้นแมกมาหรือว่าพื้นภูเขาไฟก็ได้
งั้นก็เอาพื้นแมกมาแล้วกันเนาะ
ไปเราต้องการอาบิเกล มี
แบบ
ยาฮิลกับยาฮิลอาบิเกลหรือยัง
หยิบเกียวซ่าไป
อัมบิเกลเหมือนเลือดสามร้อยอ่ะ
ยาฮิลอาบิเกล
พออยู่ปะ
อ๋องั้นก็รอก่อนไหม
ไม่มัน
รอก่อน
มัน
เดี๋ยว
ได้ไหม
มัน มันแม็กแค่สามร้อยอ่ะต้องเอาดอกไม้มาใส่นี่ถึงจะไวหน่อย
ต้อง ต้องเร่ง
ไปหาดอกไม้
อ๋อไอโถนั่นคือเครื่องเร่งด้วยเหรอ
ใช่เครื่องเร่ง
ใช่ใช่
ใช่ถ้าใส่เข้าไปอบิเกลจะโตไวขึ้น
นึกว่าเอาไว้แค่แบบประดับให้เพิ่ม sanity อย่างเดียว หยิบเกี๊ยวซ่าไปเยอะเพื่อนทำเกี๊ยวซ่าต่อ
รอบนั้นทำไปก็กินแค่รอบเดียวเองไม่ใช่เหรอคนละรอบ
เผื่อไว้ก่อนกันพลาด
เผื่อเผื่อเดี๋ยวลงถ้ำอีกเดี๋ยวลงถ้ำอีก
อืม
ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวถือห่อไปคนละอัน
เออเรามีห่อแล้วนี่หว่า
นวัตกรรม
อภินันทนาการจากเขาช่อง
อืม
เกณฑ์เกณฑ์
อืม
หยิบเกี๊ยวซ่าไปยังเนี่ย
อย่าง
ทุบเลยปะ
ตู้เย็นด้านบน
อืม
เอาไปห้าอันแล้ว
อ่าเหรอมีใครยังไม่มีอีกบ้างเนี่ย
เลยทุบเลย ทุบเลยทุบเลยกูยังไม่มีแต่ไม่น่าได้ใช้หรอก
เหรอเออเดี๋ยวลงด้านล่างก็ได้ใช้เองแล้ว
อืมฮึ
เดี๋ยวไปแบบหนึ่ง
โอ้ยเกลียดที่ต้องตามบอสนี่แหละ
อืมอืม อย่าให้แม่แมงมุมตีอาบิเกลนะ
เอ๊ะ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 ทางนี้มันดูไม่ค่อยน่า
อะไรอะไรไม่ค่อยน่า
มันกำลังจะไปหา
เรากลับไหมเรากลับไหม
ไม่เป็นไร
ดึงดึงกลับสักหน่อยไหม
โอ้ทางนี้ก็ได้ให้มันวิ่งเอ้าแล้วมันก็วิ่งขึ้นบน
ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
แล้วทำไมมันตีทางนี้เลยเนี่ยใครมีหมวกมาแบ่งบ้าง
อ๋อ
ต้องดึงกลับแล้วแหละจริงๆนะ
ทั้งใยแมงมุมทั้งน้ำผึ้ง
แป๊บหนึ่ง
โอเคได้มันจะไปทางนู้นละโอ้
โอ้โห
คาซัน
อ่าฮะวางไว้ที่พื้นเลย
โอ้ยโอ้ย
ต้องตียังไงวะให้มันวิ่งออกไปทางนู้น
เดินตามมันเหนื่อยยืนเฉยๆด้วยนะ
เหนื่อยที่เดินตามนี่แหละ
จริงนะ
ลองมึงอย่าหนี
โคตรเหนื่อย
โอ้ยลูกลูกเริ่มเยอะลูก
สิ
โคตรเหนื่อยเลยอะแบบเดินช้าแล้วมันหนืดด้วยนะนะ
เริ่มเยอะ โอ้ยทีหลังทำ
ไม่
จะตาย
กาแฟมาตีมันไหมเนี่ย
จะตายมึงอย่ามากัดกูแล้วกันโอ้ยอาวุธหมดเดี๋ยว
เออเดี๋ยวถ้าอยู่แบบนี้แล้วอยู่กระต่ายมากัดนี่ตายไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
นี่ไงกำลังตีกระต่าย
เฮียละ
อยู่ยังไงเราก็ต้องฆ่ากระต่ายเอาหางอยู่แล้ว
สรุปก็คือปลูกกระต่ายตรงนี้คือไม่ช่วย
มันยังมีเยอะไม่พอ
มันมันยังน้อยไปอ่ะ
อ๋อมันต้องประมาณสี่สิบบ้านอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมเห็นเขาทำกันอะ
ใช่
อืม
มันต้องแบบมหาศาล
โอ
ประมาณยี่สิบ้ห้าตัวถึงจะการันตีว่าชนะ
ยเหนื่อย
ครั้งที่แล้วทำไปกี่บ้านนะเกม
โอ้
สามสิบสามสิบยืนดูได้อะสามสิบถึงสามสิบห้ายืนดูได้แต่ถ้ายี่สิบก็จะก็จะประมาณยี่สิบสองตัวจะจะการันตีว่าเราช่วยตีเขาตาย
โอ้ย
โดยไม่เสียอะไรมาก
เอ๊
เอออดลาสช็อต
มีบัฟนี่มันดีจริง
ใช่บัฟโกงโกง
อุ๊ย วันนี้ฟูมูล
ไปทำ
วันนี้
ชิบ
รอยัลเจ็ด
ฟูมูลล่ะทุกคน
หายฟูมูล
ๆอ้นเตรียมอาหาร
มีมีมีเกี๊ยวหางใครเก็บหางก็ตายไปแล้วหรือยัง
มีเต็มตู้เย็นเลย
เดี๋ยวไปเก็บให้ เออ ไม่มีของ
ไม่
ไม่มีช่อง
เห็นมันไม่มีเห็นมันเหลือแต่แครอทก็เลยไม่รู้ว่ามีคนเก็บไปหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้มันทำไมมันแบบทำท่าบัจจาตั้งนานแล้ว
ค้างเหรอ
<laughs> น่าจะบัก
อืม
จะเป็นตัวอะไรกันนะ
คิดว่าน่าจะเป็นกวางนะ
<laughs> เดี๋ยว
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปถัดไป และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ไว้ได้นะครับ หรือถ้าใครชอบตอนไหนของคลิปเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้ด้านใต้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ